สวัสดีจ้าทุกคนพบกับ Blossom อีกแล้วจ้า
อ่ะ stage สุดท้ายแล้วของ Boys Planet
สำหรับ Boy Planet week นี
ใช่กับ้ mission ที่2แล้วจ้ะเอา เขามีการเต้นเกิดขึ้น
ก็คือเพลง
Yo babe tomboy อ่า
ร้องไปเรื่อยด้วยอะไรกันไม่รู้
ก็นิดนึงแบบเราแบบกลัวแบบจะหลุดคำหยาบไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนิดนึง
อ๋อ ไม่ต้องร้องดีกว่า
<laughs> แกก็แรงเกิน
ก็คือเพลง Tomboy ของ G-Idle นั่นเอง
อย่า ใช่
ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัว
ใช่
เป็นทีมตัวท็อป
เป็นทีมเหมือนทีม
เออ
Avengers รวมตัวท็อปแล้วก็
ว่าไป
ตัวไคลแม็กซ์อยู่ในนี้ค่อนข้างคาดหวังนิดหนึ่ง
อืม ใช่ ระดับก็คือแบบ ตัวท็อปจริง
อ่ะไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
ๆโอ้
ว้าว
ว่าไป
แค่ compose ยืนก็
อุ้ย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 
อู้
อู้เออ
อู้
อู้
เออ
ไม่ต้องลอง
โอ้ย
อู้ ชุดแรงเกิน
ใช่
อู้
โอ้
อู้
โอ้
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 ว้าวโอ้โห
โอ้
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 อู้
โอ้
โอ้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 
โอ้
อื
โอ้
ม
แรงเกิน
อ่ะ ว้าว้
โอ
อ่า
แอบร็อกร็อกนะ
เออว่ะ
เออ
เอออืมอืม
โอ้ new rap
โอ้
คาริสมาแบบแรงมาก
อือหือ
ลุก
โอ้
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 อ่า
เออ เออ
โอ้
นะโอ้
เออ หวานจัง
แก
เอาเอาอืม
โอ้ โอ้
ว้าว
โอ้
โอ้
เอ
เออ
อ เอาดิ
อะไรลูกอะไร
เออ
เออ
เออ โอ้
เอออีก
เอาเลย
เออเออ
เออ เอาอีก
เออ เอาอีกเอาอีก
เออ
ฮาบินฮาบิน
เออเออ
เออเออ
เลิศ
เออ อ๋อเอาดี
ว้าว เออเออ
เออ
เออเขายิ่งใหญ่
เออ
อื ม
เนี่ย คาริสมา โปรเลส
ถือว่าปิดจบ
ได้ดีมาก
เลิศ
คือแบบพูดอะไรไม่ออก คือมันแบบมันล้นไปหมดเลย
ใช่มันแบบค่าได้ค่ามันแบบค่าได้ค่าจริงๆอ่ะ
เออ จริง ช่วงท้ายก็คือแบบ
มันไฮ
มัน
เดือด
สุดๆอ่ะ
เออมันเดือดอ่ะมันแบบแต่ละคนคือไม่มีใครยอมใครเลย
เออ ใช่แบบสู้กันแรง
คือ
อะ
อ่
เกิน
ไฮโนใช่ไหมไฮโนมันเจออย่างเงี้ยแบบ
า เอ
เออ
อ คือเป็น tomboy ในเวอร์ชันที่แบบร็อก
เลิศ
เออ
แบบ
มันมีความแบบ
ทะมัดทะแมงแข็งแรงในฉบับของ
บอยแบบ
Boys Planet
เออ
แล้วคือ vocal เขาก็แบ่งกันแบบ ad-lib high note แบบ
เออแบ่งได้ด
ใช่
นี่
แบีบดีแบบ
แรปก็ดี
กระจายกันหมด
กลมกล่อมอือฮึทุกอย่างเอ้ยแสงเอ้ยแบบ
เออมีผู้
มี
เออ
เอ่ย
เหมือนทุกอย่างมารวมแบบตรงนี้แล้วอะ
และ เออและอีกอย่างก็คือชุดก็คือเลิศ
เลิก
ใช่ชุดคือแบบแซ่บ
แรง
ชุดก็คือเป็นชุดของไอดอลเลย
เออ
เออ
ท่าตรงท่าเต้นก็คือแบบ น้อยแต่มาก
เรียบแต่โก้ไฮ
เออเออ
เลิศ
แฟชั่น
อืม
สุด
แกไม่รู้ไม่นี่ไม่ได้อวยนะนี่พูดจริงๆ
เออ
อืม
คือคำตอบดูไม่ออกเลยว่าใครเป็น center
อืมใช่คือ
เออเพราะมันกระจาย airtime กันได้ดีมาก
จริง
ใช่คือทุกคนคือแบบ
ใช่
ใช่
ได้โชว์ของอะ
shine bright และกับ diamond เลยบอกเลย
เออ
เอาพูดจริงๆในสี่คนเนี้ยฉันโหวตไปแล้วสาม
ฉันว่าสี่
จริงเหรอเธอ
สำหรับทุกคน
เลือกทุกคนเลยเหรอ
แรงเกิน
ทุกคน นี่คือ top 9ของฉัน
เธอล่ะ เธอล่ะ
ฉันโหวตแค่สองคนใน
อุ๊ยสองสามสี่อ่ะ
เลยแต่จะไม่บอกว่าเป็นใคร
ฉันไม่บอกว่าเป็นใคร
เออฉันก็ไม่บอกว่าเป็นใคร
ฉันไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะมันมีสี่คน
เออเอาจริงๆคือเขาได้แบบโชว์ความเป็นตัวเองศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่แต่ละคนก็คือแบบใส่ไม่ยั้งดีอ่ะคืออันเนี้ย
อืม
ไม่ใช่เด็กฝึกอ่ะมันคือแบบมัน
ใช่
มันดูเออ
คือไอดอลได้แล้วอ่ะ
มันดูแบบมาดู
เออ
เออ
stage ของศิลปินแล้วอะไร
ใช่ใช่
ใช่
เงี้ย
คือแบบ
ทุกอย่างคือมันคือกลมกล่อมมันคือดีไปหมดเลย
อืม
อืมสมกับชื่อทีมเขาชื่อเขาตั้งชื่อว่าเอส
เอ อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับ stage สุดท้ายของ
รอบนี
week นี้
ใช่
้เออรอบหน้าก็คือจะเป็น
อ่ามา
stage เพลงใหม่
ใช
อื่ ม
ไปรอลุ้นกันว่าใครจะได้เพลงไหน
ได้เพลงอะไร
อ่าเออ
ใช่
เพลงหน้าต้องสนุกแน่ๆ
ใช่
จริง
เออ
ส่วนใครที่อยากดูเรา react เพลงใหม่ก็กลับไปดู
ปี
เออ
อาทิตย์ที่แล้วปีก่อนนะ
ก่อนเออใช่
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใครให้กับเราด้วยนะจ๊ะนั่นแหละจ้า
นั่นแหละจ้ากด subscribe นะจ๊ะ
อ่า
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนอันยอง
อันยอ ง